วันนี้ พี่จะขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะ เราก็เริ่มต้นใหม่เรื่องที่ผ่านมาขอให้มันผ่านไปนะครับ
นี่ง้อเมียใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ขอโทษเหมือนกันขอโทษเหมือนกัน แต่จริงๆจริงๆคุยกันแล้วนะไม่มีอะไร
คือ ขอเด้อ สั้นๆเนาะได้ใจความขอโทษเด้อ อยากจะบอกแล้วครับ
ก็ หนู ครั้งนี้น่าจะแบบหนักอะแรงอยู่แต่ว่าก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปไหนค่ะมันมันเหมือน ไม่ว่าจะยังไงก็ก็ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ค่ะแต่ก็อยากให้ใจเย็นๆค่อยคุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ย จะได้ อยู่ด้วยกันนานๆค่ะ
แฟนๆบอกหอมแก้มหน่อยค่ะ
ก่อนที่สบายใจเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นไปห้องนอนแล้วเออบอก อ่า
เข้าใจแล้ว
โอเค วันนี้เอาเอา
โอ๊ยอะไรล่ะ
ง้อไปเถอะ
หนู
ผู้ชายต้องผูกหรือผู้หญิงผูก
เมื่อกี้ไปรายการหมอลำไอดอล ฉันก็เข้าไปหอมแก้มฉันก็แบบก็ไปหอมแก้มแล้วก็ไม่คุยกับฉันค่ะนั่งอยู่ถ่ายรายการเธอเห็นไหม
สัมผัสได้
คือไม่คุยกับฉัน
นั่งกันอยู่คนละที่
แล้วคนอื่นก็แบบ
อ๋อเธอไปถ่ายรายการ
พี่แอนเป็นอะไรอ่ะพี่แอนเป็นอะไรพี่แอนพี่แอนพี่แอนพี่บอยเป็นอะไร จะให้ตอบว่ายังไงก็ไปหอมแก้มเขาแล้วแล้วเขาไม่คุยด้วยอ่ะจะให้ทำยังไงล่ะใช่ไหมล่ะเออ
ลองลองหอมใหม่สิหอมใหม่สิหอมสิ เอา
เห็นไหม
เอาหอมง้อไปเร็ว
เห็นไหม
หอมหอม
ๆถ้างั้นไม่สัมภาษณ์เด็กต่อไปนะ โอ้
ไม่ดีแล้วดีแล้วก็คุยคุยกันดีแล้วค่ะ
สรุปเขางี่เง่าหรือเรางี่เง่า ทั้งคู่
ข่าวใช่แหละแต่ว่าพอมันหาจุดจบแบบ กับการทะเลาะไม่ได้อะแล้วทีนี้มันมันคุยกันมันพิมพ์ข้อความมันโทรคุยกันมันอะไรอย่างเงี้ยมันมันยากยากกับการที่ที่อยู่ไกลกันใช่
อย่างอย่างน้อยไหมนี่ครับ
อยู่
จริงเหรอ
อยู่เคลียร์หมดเคลียร์หมด
อย่างอย่างน้อยถ้ามัน
พูดได้
ถ้ามันยังอยู่อยู่อยู่ด้วยกันแล้วเราเดินไปกอดกันมันก็หายใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยพอมันอยู่ไกลกันอ่ะมันรู้สึกแบบมันเคลียร์กันยากยาก
พี่เป็นคนไม่ตอบไลน์เลยรู้ป่ะ
ใช่ไหม
เพราะพี่พิมพ์ปุ๊บ เออโอ้ตีความหมายได้สามแบบลบทิ้ง
จริงๆอ่ะอยากให้หนูไปอยู่ด้วย
วันนี้ พี่จะขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะ เราก็เริ่มต้นใหม่เรื่องที่ผ่านมาขอให้มันผ่านไปนะครับ